จะเป็นยังไงถ้าผมจ้างนักฆ่าสี่คนมาไล่ฆ่าแฟนตัวเองก็นะครับในวันนี้นะครับผมได้วางแผนว่าให้แม่กี้นะครับเขามาเล่นโชว์ฝีมือแต่ว่าผมนะครับดันซ้อนแผนเขาโดยการที่เอานักฆ่า Free Fire สี่คนนะครับมาลุม สี่หนึ่ง แฟนผมนั่นเองนะครับให้แฟนผมเนี่ยโดนยิงจนล่องเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้แม่กี้จะเอาตัวรอดจากนักฆ่าได้หรือเปล่าและก็ระหว่างที่แม่กี้กำลังเล่นอยู่เนี่ยผมก็จะวางแผนแกล้งทุกวิถีทางนะครับให้แม่กี้แพ้จนหัวร้อนนะครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปแกล้งอย่างนี้เนี่ยกดไลค์ได้เลยนะครับเฮ้ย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  <laughs> เอาละครับเดี๋ยววันนี้ไปรับชมคลิปกันได้เลยมาดูสิว่าจะไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่ากี้
ชิลมากค่ะ
ชิลจริงหรือเปล่า
อ่ะ
ชิล
ดูด้วยว่าฝั่งนู้นมีกี่คน
เฮ้ย
อ้าวทำไมมาสี่คนอ่ะ
<laughs>
แกจะให้เขาโดนลุมเหรอ
เฮ้ย
นี่แหละครับ
การเห็นผู้หญิงถูกทำร้ายมันเป็นอะไร
มัน
โอ๊ย
ที่แบบ
คือความสำเร็จของเรา
ทำไมพี่เต๋อพูดอย่างนี้เนี่ย
นั่นคือจุดประสงค์ของเราแหละครับเจ้านาย
เฮ้ยแต่ว่าพี่เห็นกี้เล่นทุกวัน
อ่าใช่
ได้หมดอ่ะมาสิมาสิ
ซ้อมเล่นทุกวัน ใน TikTok อ่ะ
เอาว่ะดูสิว่าเมกกี้จะไหวหรือเปล่า
ไปดู step การกดคีย์บอร์ดเขา
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ผิวนะเล่นมาสองเดือนสามเดือนแล้วนะต้องอย่างน้อยต้องได้สักหัวสองหัวนะหัวนะ
แต่รอดู
เฮ้ยมันโถมมันโถมมันโถม
เสือป่าไป
โอ้ไม่ไม่ค่อยคมนะไม่คมเท่าพี่เสือนะ อุ้ยโอ้โหไม่เข้าหัวไม่ตายเมื่อกี้
พี่เดี๋ยวพี่สอน
ว้า
อ้าว
สำเร็จพี่
ก็แค่สี่หนึ่งพี่
ก็แค่สี่หนึ่ง
เออสี่หนึ่งเอง
โหพูดมันเป็นเรื่องง่ายเลยเนาะ
ก็แค่สี่หนึ่งเอง
เออสี่หนึ่งเอง
ได้ให้มันมาทีละตัวสิอย่าอย่าโถมสิ
ไม่ได้หรอก
อย่าโถมสิ
มันต้องมาทีละหลายๆตัวมันถึงจะสนุกไงพี่จ๋า
ใช่ เอาคนมาลุมแทน
เออ
ผมจ้างลูกแคนมาลุมโซมแฟนเฮ้ยลุมยิงดิเออลุมยิงเออ
เออโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสเต็ปโดดด้วยว่ะ
เฮ้ยอันนี้ผมสอนมากับมือพี่สเต็ปเนี่ยเออ
จริงเหรอ สายเลือด
คุณคือไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอครับคุณจริงจังเกมมิ่งไปหรือเปล่า
อ้าว ก็สี่รุมหนึ่งไหมล่ะคะ
ไม่ไหวหรอกผมเอาลูกแคนตัวตึงมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย เวอร์ไปหรือเปล่า
ฟุกหรือเปล่า
ฟุกหรือเปล่า
ฟุกหรือเปล่าฟุกแล้วฟุกแล้วฟุกแล้ว
ได้อีกตัวหรือเปล่าไม่ได้อีกตัวนะ
ฟุกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
เนี่ย
แน่แน่พี่ไม่ตายนะไม่ตายนะ
เฮ้ยแต่ไม่ตายอ่ะ ไอ้ฝั่งนู้นมันยิงหรือเปล่าวะ
ฝั่งนู้นน้องเอาหน่อยดิ
โอ้โห อือหือ อย่าลงลงอย่าลง
พี่เดือดร้อนนะขอร้องขอร้องขอร้องฝั่งนู้นเอาหน่อยดิยิงหน่อยยิงแฟนพี่หน่อยน้อง
ทำไมโถมอย่างเงี้ย
โอ้
โถมเลยโถมเลยโถมเลยโถมเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะแตกสอง แตกสาม
ยังยัง
เอายัง
เอาว่ะตัวตัวแล้วว่ะ
โอ้โห้
โอ ยตัวเดียวเอาไม่ไหว เฮ้ย
เฮ้ย เอเค
อ่ะผมไม่ให้เงินพวกมันแล้วเพราะว่าพวกมันทำไม่ได้
อะไรเนี่ยสี่หนึ่งพี่ว่าฝั่งนู้นน่ะลืมใส่ลูกลืมใส่ลูก
โอ๊ย ทำไมพี่เสือดูถูกจัง
อย่างนี้ ต้องเต้นเพลง
โอ้
เลยอ่
ช้างแล้ว
โห
ะ
เอวเธอเด้ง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 
เออขอโหดหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาขอเอาอีกสักแมตช์อ่ะ
โอ้โหนี่เราตั้งค่าด้วยคุณตั้งค่าอะไรครับเนี่ยคุณจะทำอะไรนี่
รอบนั้น
เปิดโปร
แม่กี้เปิดโปร
พี่บอก
อ่ะคลิปที่แล้วคุณใช้โปรหรือเปล่านี่
โบหนึ่งก็โบหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
มันโถมมันยิงยากนะ
ใช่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  ติดเป็นหรือเปล่า
ที่ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ปัง
โหคุณจัดโหดให้ขนาดนี้
ปังปังผมไม่โดนไข่
โอ้ย <laughs>
โอ
อุ้ยโอ้
โอ๊ย
้บอกแล้วเมื่อกี้ฟุกโอ้ฟุก
แกแสบหูนะ
ใครว่าแบบพี่ของจริงบวกหนึ่งนะฮะ
ถ้าพี่กี้แพ้นะผมเต้นเพลงช้างให้ดูเลยนี่ผมใส่เกงช้างมาแล้วนี่เห็น
เออ
โอ้โหคิดว่าเนมต้องเต้นแล้วแหละ
ไหม
ต้องได้เต้นแล้วแหละแก
เออ
เมื่อยเมื่อย แก่แล้วก็อย่างนี้แหละลุงอ่ะพี่เสือปีนี้ก็จะสี่สิบห้าแล้วนะครับ
เดินไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
ของผมห้าสิบแปดแล้วพี่อ่ะ
ห้าสิบหกแต่ยังมีกล้ามนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้
เมื่อกี้มือหลุด
ย เอ้ยอืม
แล้วมือออกเหงื่อ
อุ้ยไม่ตาย
อุ้ยเอาไม่แตก
ไม่ตายเฮ้ยไอ้ฝั่งหนูมันโปรปะเนี่ย
ปังล้มไปแล้ว
อ่าล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
จะโถมกันขนาดนี้นะ
โอ้โหมันโถพี่มันโถมันโถแกระวัง
หลบดีนะหลบหลบดีหลบดี
เอ้ย
โอ้ย
เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกแคนพี่เฮ้ยเอาหน่อยดิเอาหน่อย
เอ้ย โอ้ย
ถ้าชุบกันนะมีงอน
ปัง
จะชุบปะวะ
มาดิ
ที่เอาหน่อยดีหัวมันน่ะโอ้
โอ๊ ยใจเย็น
มีแต่บ่า
เฮ้ยแกมันตัวตั้งไอ้พอแล้วมันชุบหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาลูกผู้ชายพอเป็นลูกตุ๊ดอ่ะเออถ้าชุบอ่ะเออ
โอ้โห โดเนียแรงพูด
<laughs> สี่รุมหนึ่งขนาดนี้นะ
เอาหน่อยน้องเอาหน่อยฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้
วิ่งป้างหัว
หัว
หัวสิ
ยิงดิเอ้ย
โอ้ย
ยังไงก็ยิงหัวได้ตั้งคนหนึ่งนะ
จ้างมันมาเสียตังค์เปล่า จ้างมันเสียตังค์เปล่า
เดี๋ยวจะเอาดาบมาฟันมากเลย <laughs> เป็นไร ต่อกระถาอะไรเขาก็ชนะอยู่ดี
มาทุกคนนี่อันนี้แหละหัวแกโดนยิงตายแน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ยังเม็ดสักเม็ดแบบเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกอ่ะ
ตอนนี้กำลัง
มันไม่ได้หรอกมันหาจังหวะยิงไม่ได้ไง
มันจะล็อกใครก่อน
เออโคตรเยอะเลยโอ้ยไม่ตาย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยสวย
โอ้ยเอาหน่อยดีน้องจ้างมายิงแฟนกูเนี่ย
เอาอีก โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยโอ้ยมัน
ยืนนิ่งๆก็โดนสิครับน้อง
โอ้ยืนนิ่งเฉย
รีเมาส์อยู่หรือเปล่าแกยิงหนีเสียมารยาท
โอ
เฮ้ย้
ย
เหนื่อยดิเอาหน่อยน้อง
ปัง
สักที
เฮ้ย เป็นไง
สักทีเถอะ
เนียนไปเลยเต้นลิงอ่ะ
ช้างช้าง
ไป
เสียแผนมันเสียแผนหมดพี่เสียแผนหมดอ่ะ
ไอ้สี่คนอากาก
ไอ้แม่งโคตรกาก
เลี้ยงหมูกระทะดีกว่า
ว้าย
อีกแล้วอ่ะ กินจนไอ้นี่แล้วชาบูไป
นี่เห็น เห็นพี่เสือบอกจะไปกินชาบูอะไรนะ
ถ้า ถ้าเมียผมชนะนะ
เออ
ผมเลี้ยงชาบูเลย
โอ้กูไปแล้วแหละจังหวะเนี้ยกี้ชนะมาสองเกมแล้ว
ไม่มันยังเหลือกี่เกมมันเหลือห้าเกมนะแก่ดูดี
เอาเหรอ เฮ้ยพี่เอาเลยอย่าไปยอมมันพวกเนี้ยมันอ่อนนะ
โอ้
เฮ้ย
อ่ะเป็นไง
ย
เอาหน่อยดิวะ
เออเนมเราแยกฝั่งกันดีกว่าประหยัด อ่าเอาดิอีกสองครับผม
เฮ้ย
นี่เม็ดนึงบอกเลย
โอ้โห
ไง นี่เป็นไงเข้าลูกตาแตกไปดิ ไอ้น้องเรา
โอ้ย
เออ
แกถ้าเขา
เฮ้ยมันจะต่อยกี้มันจะต่อยอย่าให้เขาหยาม
เฮ้ย แกแกเมื่อยแขนเลยที่รักจ๋า
อย่าให้เขาหยามคนเรามีศักดิ์ศรี ยิงหัวแม่ง
เออเมื่อยแขนจังเลยแกจ๋า เราเมื่อยแขนเราก็กดเท้าเลยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยแก
โอ้ยจะแพ้แล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
อุ้ยมันไม่แตก
เอ
โอ้โห
อ
กูชีวิตนี้จะแกล้งสำเร็จบ้างไหมวะฮะ
สี่สองแล้วว่ะ
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าพี่แพ้พี่เลี้ยงนะเอาไหม
ได้เอาดิ
อ่าได้พี่ชนะผมเลี้ยงเอามาเด็กผมพนันกี้แพ้ชัวร์
เออ มาเลย
ผมบอกเลยเอาจริงสุดพลังเอาจริง
ฝีมือระดับกี้ซ้อมทุกวัน วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงกี้ซ้อมมายี่สิบสามจุดห้าสิบเก้านาที
โอ้โหจะไม่พักกินคงกินข้าวกันเลยหรือไง
เออกินด้วยเล่นด้วยนะ ไปโชว์ให้เขารู้ว่าผู้หญิงอย่างเราเฮ้ย
อะไรอ่ะอย่างเราก็มา
เฮ้ยท่านท่านโอ้พี่เสือพี่พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหน่อยฝั่งนู้นน่ะน้อง
เข้ามาทีละคนดิถ้าเก่งอ่ะเออบอกมัน
เอาหน่อยอุ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ตอนนี้กี้สุด
โอ้โหวัดไหนครับเนี่ย
อ่าเป็นไงล่ะ วัดถึงหน้ากอกไป
โอ้โห มีเติมกระสุนแล้วโล่งจริงอะไรครับเนี่ย
ปั๊ม โดนเข้าสมัคร
ตึ้มโอ้โห ล้มอีกแล้ว โอ้ยเอาหน่อยพี่เอ้ยสี่หนึ่งนะเว้ย
ที่แม่ที่แต่คนยิงคุยกันเอาดิ อ่า
เอาหน่อยน้อง
พี่ว่าเมาส์เริ่มไม่ค่อย
หมอติดหมอติด
เออใช่ใช่เมาเมาสาว
แกอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเป็นไงล่ะของจริงโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ชาบูอยู่นะ
ไอ้ไม่เสียตังค์สักวันไม่อยู่ไม่ได้เลยนอนไม่หลับหรือไงวะ
จบแล้วครับจบแล้ว
ยังเหลืออีกสาม
เอายังเอายัง
เหลือสามเกมสามเกม
คน อ่า
ยังไม่ได้กินข้าวเลยสามปีที่แล้ว
โอ้โห
เอวเธอเด้ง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 ได้ไหมครับ Baby shark baby
แกอยากโดนฝ่ามือเขาเหรอ
baby baby shark
แก
เดี๋ยวเจอกี้หลับตายิงเดี๋ยวกี้น่ะบอกเลย
เออใช่
ช้างช้าง
แก
น้องน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่โดนกวนโดนกวน เกมแหลกเกมแหลกเมาส์กระตุกด้วย
ผมชนะแล้วชัวร์ชัวร์แล้ว
โอ้โห
สกอร์ตามแล้ว
อีกไกลอีกไกลห้าสองห้าสาม
สกอร์ตามมาแล้วสกอร์ตามแบบแล้วนี่
โอ้ยากยากยากจริงสี่คนทำได้แค่นี้เป็นพี่นะลบเกม
เล่นมาตั้งนาน
เออ
ลบเกมทิ้งแม่งแค่เนี้ย
โอ้โหคุณก็โดนเนตแรงโทษนะคุณกี้คนหรือส้มตำทำไมปากแซ่บจังอ่ะ
เว้ย
ใช่เขานวดให้แบบมาที่รัก
แกอย่ามานวดเวลานี้เดี๋ยวเล่นเกมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขานวดให้ก็นวด
งั้นเลิก
ว้าเป็นไงล่ะนวดเพิ่มพลังเป็นไงล่ะพลังสายใยความรัก
ทำไมมันได้ยิงกันตายไปเลยวะ
ตั้งเข้าหนึ่งนะ
Wait a minute. Who are you?
อุ้ยโอ้เหลี่ยมนะ
อ่า เออ
เหลี่ยมนะ
อันนี้งงนะอันนี้อันนี้เออเลยนะเมื่อกี้ error นะครับสมอง error นะจบหกสามไปเถอะไปกินเถอะจริงๆไปกินเลยไหม
ไม่ยอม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 
พี่ครับตำส้มครับ
สองตาจองโต๊ะจองโต๊ะจองโต๊ะพี่เสือ
ฮะนี่โทรศัพท์รุ่นอะไร โทรศัพท์รุ่นเลยที่แบบ กดแรงจังวะ
หัวร้อนแกทำร้ายเขาไง
ที่รักแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอไอเนี่ยตรงผมแกเนี่ยแกก็ต้องจัดให้มันดู
จับอย่ามาจับเดี๋ยวได้ตายอีก
ตรงอะไรเงี้ยดีมากเลย
แกเห็นไหมน่าจะโดนหัวไปแล้วยังไม่ตายเนี่ยแก
ปัดผมหน่อยมันมันดูไม่ถูก
แกเดี๋ยวเวลาแกเล่นทบทวนกันบ้างนะ
ไม่ผมมันในนี่ไง
งั้นเขาไม่เล่นแล้ว
ไม่ผมมันดูไม่ดี
อ่า ใช้สูตรนี้ว่ะโอ้โหที่โกงกันเนี่ย
ไอ้โกงตรงไหนผมเห็นแฟนผมออกกล้องแล้วผมมันยุ่งเหยิง
ไม่ได้ไม่ได้หิวนะแต่ว่าเราไม่อยากเห็นคนถูกกลั่นแกล้งเพราะเราเกิดมาไม่เคยแกล้งใคร
ที่รักให้พี่เสือเลี้ยงไงที่รักจ๋า
นี่ไม่เอา
หน้าตาเลยมันจะกล้าผมแล้วพี่ดูดิ
เออ ไปเลยไปเลยไปเลยนี่เป็นไงดูสเต็ปกระโดดก็รู้โอ้โหรู้สึกว่าสับยกสับยกสับยกอะ สับยกสะบัดปืนยิงสะบัดปืนยิงปัง
แกขนขนคิ้วแกเป็นไรอ่ะ
แกอย่ามาบังเล่นอยู่
ขนคิ้วไม่มันขนคิ้วแกมันจะหลุดแล้วเนี่ย
แกอย่ามันเล่นอยู่
ไม่จริงๆนี่จริงๆแต่ขอดูหน่อย มันจะหลุดแล้วเห็นไหมนี่
เขาตายเลยเห็นไหม ทำมีอะไร
ไอตัว อาอยู่ เท่าไหร่
หกห้าแล้วพี่ดูสกอร์ยุติธรรมนะ
มันก็ยุติธรรมแต่มันก็นำอยู่ดีคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
ก็ตามหรือเปล่า ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้จักคอมเฮียจัง
อืม โอ้ ใจไม่ดี
อุ้ยเราจะเอาดาบฟันเลยเหรอจ้าน้อง
เฮ้ยมันเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวจัด
มาสี่แค่นั้นแหละ
อือหืออือหื
นี่จากยิงแบบแม็กเดียวตายหมดอ่ะ
อ มันโถมากอย่างนี้แล้วใครมันจะไปยิงโดนวะ
ยิงยิงยิงไอ้ตัวเนี้ยนี่เนี่ยตัวนี้เนี่ย
หลงฝูง ตัวอะไรครับนี่ มันเยอะพี่เป้ามัน
เฮ้ยมึงเข้ามาทีละคนดิวะเฮ้ย
เป้ามันไม่จับหัวใครหรอกพี่ได้ยิงอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห เออ ตายกูว่าตายยังกูเออกูว่าผมดูทรงแล้วผมได้กินชาบูแล้วพี่ ผมได้กินชาบูฟรีแล้วพี่ อุ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
เหลือสามไม่เป็นไรคิว
ปัง
เหลือสามคิวอ้าวโหเหลือสองเหลือสองคิว
ปัง
เหลือหนึ่งคิวพี่ หนึ่งชิวชิวดูทรงและชิวชิว
เอ้ยเป็นไงโดน
ตัวตัวแหละของจริง
เอวไป เอวไปที
ตัวตัว
อ่าของจริงของจริงโอ้โหสมังละกระตรง เป็นไงแหละ ไปเลยเนม
ไม่เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
โอ้โหนับศพไปเลยเนี่ยกี่ศพเนี่ยเมื่อกี้สี่ศพ ตายเรียงกันเป็นเบอร์เลยปกติเขาเรียงกันอะไรซื้อของกินนี่แม่งเรียงกันเป็นศพ
โอ้ยคุณท้อว่ะคุณจะมาแกล้งเขาไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โหอัญเชิญมาให้หมดเลย ตาย
กองอาณาเขต
ใครจะโดดไป
ไปกลางนาเขตไกลๆนะ
ถังเอาแยกละ
อ่าตายตายไปหนึ่งแตกหนึ่งจ้า
แกเอ้ย
เอ้า
เอาเอา
เอาค้าง
เอา แมว
คืออะไรอ่ะ
แมวไม่อยู่ใน
ผมไม่เกี่ยวนะ
วิ่งอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวเว้ยกับพี่
ค้าง แกทำอะไร
ดูคนจริงเขาไม่พูดเยอะหรอกดูจากปืนบอกเลยนี่
ไม่มีจ่าย
โอ้โหจับยิงจับยิง
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไงล่ะไงล่ะ
ไหวไหวยังไหวอยู่
เออลูกศิษย์โกเสือหน้าเป็นไงเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ย
ของจริงเป็นไงล่ะชาบูของ
เห็นไหมเขาบอกแล้วเขาจะ
สุดยอดครับจับมือหน่อยครับผม
พลังชาบู
โอ้โหเป็นไงคุณ
ไม่น่าเชื่อเลยเป็นเป็น
แกแกบอกว่าแกจะเต้นเพลงช้างใช่ปะ
เป็นไปไม่ได้
เต้นเพลงเต้นเพลงช้างครับผม เต้นเพลงช้างแล้วขอท่าช้างด้วยเคยเห็นช้างเวลามันเดินป้าตูดมันส่าย
ไม่น่าเชื่อเลยเกิดขึ้นได้อย่างไร
เลยครับผมไปเลยครับ
มันเต้นยังไงช้างช้างช้าง
เอ้ยแล้วตื่น ขอบอกกันเลยว่ารอบหน้าผมจะต้องทำเอาแบบแกล้งพี่กี้ให้ได้ครับทุกคนครับ
โอ้โหเด็กหัดแกล้งจะมาบอกว่าแกล้งพี่คนนู้นแกล้งพี่คนนี้
ผมว่ามันไม่ใช่ราชาการแกล้งแล้วครับทุกคนผมตกกระป๋องแล้ว
โหดปะ
อืม